ครับมาดูทรงรองทรงสูง High baldfade ตอนนี้เราเปิดข้างไป เบอร์1.5รอบด้านครับเปิดไปแล้ว จากที่ผมยาวนะ ว่าจะจบ แต่เสียดายก็เลยถ่ายมาให้ดู สำหรับลูกศิษย์ที่เรียนอยู่ดูทรงไปด้วยครับ เบอร์1.5ครับไทยเปิดสูงเลยเราก็จะซอยข้างบน ตอนนี้ข้างบน รอซอยอยู่ข้างๆก็เปิดตั้ง ฉาก งานแบบเราก็ต้องตัดแบบกลมๆนะครับไม่ต้องเอา เป็นเหลี่ยม ถ้าเป็นเหลี่ยมน่าจะยาว เราจะซอย <coughs> เน้นเป็นส่วนข้างหลังก่อน ให้ได้รูปทรงกลมโดยไม่ต้องแบ่ง เพราะว่าเรามี ไกด์ไลน์จาก ข้างล่างอยู่แล้ว แต่เป็นไร อันนี้เป็นทรงเสย คล้ายๆรองทรงสูง กับตัวที่การซอยอย่างนี้ เราจะเว้นไว้ทุยนิดหนึ่งตรงนี้เพื่อความ เท่ ถ้าแบนไปจะทำให้หัวไม่ทุยตรงนี้ มันจะดูจะโค้งอยู่ ข้างบนเอาเสยแบบตั้งนิดๆ ที่สำคัญข้างหลังนี้ก็ ซอยให้มันกลมกลืนขึ้นไป ใช้กรรไกรใหญ่ก็ดีครับจะได้ กินพื้นที่เยอะ กว่าอันสั้นกรรไกรสั้นก็ใช้ซอยมือ ครับ ตอนนี้ก็ซอยรอบหัว เน้น ทรงกลมไว้ ข้างบนเดี๋ยวเราจะซอยแบบ สไลด์ปลายผม มันจะได้ ดูซอฟต์ๆไม่ชี้โด่เกินไปฮะ จะ สับ ที่ปลายฮะด้วย กรรไกรตัดนี่แหละให้มันเป็น ฟันปลาไว้ เวลาหวีเสยมันจะได้ไม่โดเกินไป ตรงส่วนนี้ก็ซอย ตามโค้งของรูปศีรษะ ตอนนี้เริ่มเป็นทรงแล้ว ต้องวัดมุม ตรงนี้ได้โค้ง ย่อตัวลงนิดครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะวัด จัดท่า บางครั้งถ้าลูกค้าสูงก็ให้ย่อตัวต่ำ เพื่อจะได้เช็ค กับหน้ากระจก มุมจะได้เท่ากัน ตรงนี้ข้างหน้าข้างบนก็พยายามที่จะทำ สัก ปลายออกหน่อยครับ ได้ไม่ชี้ ดูแข็งทื่อเกินไป เดี๋ยวก็ใช้กรรไกรฟันปลาซ้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ได้ซอฟต์ลงอีกนิด รับได้ รับได้ เพื่อมีงานด่วน
ครับ
ตอนนี้เรากำลังใช้กรรไกร ฟันปลาเพื่อที่จะซอยสไลด์ให้มัน กลมกลืนยิ่งขึ้น จะเห็นได้ว่าที่ชี้ตั้งโดก็เริ่ม สะอาดกลมกลืน บางครั้งการตัดผมสั้นนี่ใช้กรรไกรฟันช่วย ซอยสไลด์ให้กลมกลืน ลด ปุ่มชี้ปุ่มตั้งลงไปได้ครับ เพื่อให้ดูซอฟต์ดูดีขึ้น ตอนนี้เราเปิดคันโยกจาก 0.5 เพื่อจะเชื่อมต่อตรงขอบตรงนี้ฮะ จะได้ ขาวนวลแบบกลมกลืนยิ่งขึ้น เห็นไหมครับดูแล้ว ตรงจอนี่เอาเป็นเบอร์1ครึ่งเท่านี้หรือว่าเอาบางอีกนิด
เอาเท่านี้
บางหน่อยนะ ใส่เบอร์1นะ
ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเถอะ
เท่านี้นะ ธรรมชาตินะ ขอบดีขึ้น คือเราใช้ 1.5 ตอนแรกตัดก็ปิดคันโยก พอเราตัดเสร็จปุ๊บ เชื่อมต่อเงาทางด้านบนก็ มาใส่ 1.5 เหมือนเดิมแต่ว่าเรา เปิดคันโยกให้ กว้างขึ้นเนี่ยโดยไม่ต้องปิดแล้วก็ มันจะไปเชื่อมต่อเงาได้สวยงามพอดี ด้านข้าง 1.5 พอเชื่อมต่อข้างบนก็ ตอนนี้ปิดครับแล้วก็ถ้าเชื่อมต่อตรงนี้ปุ๊บ เปิด อย่างที่ในศักดิ์เขาบอกว่า Lever Open ฮะเปิดไปเลย สังเกตดู จะ กลมกลืนเป็น เงาสวยงามขึ้นนะครับ ตรงข้างหูก็เลาะ หูตัดให้หมดนะ แล้วตรงนี้ล่ะเก็บหน่อยไหม
ปล่อยไว้นะ
ไม่งั้น ปล่อยเป็นธรรมชาตินะโอเคไถที
เจ็บหน่อยก็ได้
เก็บนิดๆ พอดูดีนะ ตรงนี้เราจะ ตัดด้วย 0.5 แต่ว่าไม่ถึงกับเกรียนเอาพอเป็นลายผมนิดนึงนะมา นี่ครับ 0.5 ของหน้าปัตเตอร์เลียนครึ่งหนึ่งครับตัดไว้ ลูกค้าต้องการแบบไหนเราก็ต้องทำแบบนั้น อันนี้ต้องการเป็นลายผมไม่เอาแบบ เกรียนนะครับเป็นลายผมเพิ่งขึ้นมันก็จะดูเป็น ธรรมชาติ นี่ก็เป็นกรณีศึกษาอีกแบบครับว่ามันมีหลากหลาย ในการเก็บ ทรงผม ไม่ถึงกับ ไล่เฟดไปทุกหัวทุกทรงครับอันนี้ก็คือซอฟต์ๆมีลายผม อยู่ประมาณ 0.5 ของฟันปัตเตอร์เลียน ครับเดี๋ยวก็รอก่อน อีกคนหนึ่ง ดูสวยงามธรรมชาติ ตรงนี้เลาะข้างหูโดยการจับใบหู ระวังครับถ้าเราพลิกไม่ดีปัตเตอร์เลียนมันจะเจาะข้างๆ เพราะฉะนั้นจะต้องระวังนะ ครับหลังจากที่เราซอยแล้ว ก็จะได้ทรงตามนี้ ข้างหน้าซอยพอปัดได้ครับ ข้างๆเป็นรองทรงสูง 1.5 แล้วก็ ด้านบน เปิดคันโยกเพื่อที่จะเชื่อมต่อเบอร์ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะดูสวยงาม เป็นทรงที่สบายสบายปัดเสยขึ้น ครับ ซอยสั้นพอประมาณ ไม่ยาวไม่สั้นเกินไปครับ เป็นทรงที่ เข้ารูปทรงดีอีกทรงนะครับ เอามาให้ดูกัน โอเค ขอบคุณมากครับในแบบ